ผมว่าคนไทยทั้งประเทศสงสารคุณยายแล้วก็คุณน้ามากที่เราจัดรายการกันไปนะครับ คนดูส่งมาสงสารยายมาก สงสารน้ามาก เนี่ยพิมพ์กันมาเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะว่าตอนที่น้องแพนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็มียายกับน้านี่แหละฮะที่คอยดูแลนะในเวลาต่อมามีพี่แมนเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
เรื่องของเงินบริจาคนะจนกลายเป็นข่าวดังขึ้นมานะแต่พอมาวันนี้
ครับ
นะคุณพ่อซึ่งยายกับน้าบอกไม่เคยดูแลเลยนะครับ จะมาขอเป็นผู้จัดการมรดกนะผมขออนุญาตเอาข้อมูลจากฝั่งคุณพ่อซึ่งตอนนี้คุณพ่อยังปิดเครื่องอยู่นะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคุณพ่อให้สัมภาษณ์กับช่องแปดไว้ขออนุญาตเอามาถามทางครอบครัวสักนิดหนึ่งนะฮะ พ่อเขาบอกแบบนี้ฮะเขาบอกว่าที่เขาต้องแต่งตั้งทนายมาสู้เรื่องนี้เนี่ยเพราะ ยายกับน้านั่นแหละ จะไม่แบ่งเงินให้พ่อ ไปพูดว่าจะแบ่งหรือไม่แบ่งก็ได้นะ พ่อเขาเลยบอกทำไมพูดแบบนี้ ผมคือพ่อที่ให้กำเนิดน้องมานะ อ้าวยายยายไปพูดอะไรอย่างนั้นเหรอ
เปล่าเลยไม่เคยพูดเลย
อืม
อ่า จะพูดที่ไหนเขาอยู่นู่น จะพูดกับใครอ่ะ
เออ
พูดลอย
พูด พูดอะไร ก็หรือเขาเขาบอกเขามาอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ได้ยินยายบ่นหรืออะไรหรือเปล่ามีเปล่ายาย ไม่มีนะ
ๆไม่มี
คุณน้าล่ะคุณน้าพูดหรือเปล่า
ไม่พูดเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่พูดเลยอ่ะโอ้
อื ม
อาศัยไร้กันแท้ๆเลย
อุ้ย
ใส่ร้ายนะ
ยายยายงอนเหรอ
ไม่แต่ประเด็นคืออย่างนี้นะคุณพ่อพ่อจะมาบอกว่าน้ากับยายจะไม่แบ่งเงินให้พ่อเนี่ยจริงๆเขามีสิทธิ์จะไม่แบ่งนะฮะ
อืม
พินัยกรรมไม่มีชื่อพ่อถูกไหมแล้วตอนที่น้องป่วยหนักพ่อก็ไม่ไม่ได้มาดูนี่เขาใจดีแบ่งให้นะผมพูดแทนก็แล้วกัน
อ่า
เออ นี่เขาใจดีแบ่งให้นะพ่อนะ
ครับ
ไอ้ล้านกว่าบาทกับรถหนึ่งคันเนี่ยเขาใจดีแบ่งให้พ่อเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอันนี้อย่าเพิ่งเอาตามสายเลือดอะไรนะ เอาตามแบบมโนธรรมสำนึกอ่ะ ถูกไหมฮะเออ ไม่มีชื่อคุณด้วยซ้ำไปอ่ะเดี๋ยวเอาให้จบตรงนี้ก่อน จัดงานศพเสร็จแล้วพ่อบอกพ่อกลับบ้านเลยเพราะน้ากับยายนั่นแหละไม่ให้เขาอยู่
ไม่เคยพูดเลย ไม่เคยไล่เลย
ไม่เคยพูด
ไม่เคยไล่
ไม่เคยไล่
ไม่เคย
มีหรือเปล่า
มีแต่ถามว่า
เออ
จะกลับแล้วเหรอ
อืมเพราะว่าเขาเขาทำท่าว่าจะกลับแล้วฮะ
ใช่
<laughs> เราก็เลยถามเขาว่า
จะกลับแล้วเหรอ
แล้วเขาตอบว่า
กลับ
<laughs> ยายยายพูดอะไรกับคุณพ่อหรือเปล่า
ไม่เคยพูดกันเลย
ไม่เคยคุยกันเลยฮะ
อ่าก็หมดแล้วยุ่งยุ่งเขาก็เก็บข้าวเก็บของเขาเองก็
อืม
อ่า มีแต่น้องๆพี่น้องเขาบอกว่ายายจะกลับแล้วกลับแล้วเหรอ
ไม่ เออ เออเออ
อ่าแค่นี้แหละ
ครับแต่กับพ่อเขาไม่มีนะ
อ่า อ่าพ่อไม่เคยพูดเลย
ไม่มีเลยทั้งพ่อทั้ง ลูกเขาเลยไม่มีพูดเลย
ไม่มีนะอ่าโอเคอ้าวอีกประเด็นฮะ เอ่อที่พ่อต้องตั้งทนายมาสู้
ครับ
เพราะว่าตอนเขียนพินัยกรรมนะอ่าเอาเดี๋ยวเอาภาพตอนในห้อง ไอ ซี ยู หน่อยตอนเขียนพินัยกรรมที่น้องแพนนอนอยู่บนเตียงมีผู้ใหญ่บ้านมีอบตมาด้วยเนี่ย ฝั่งพ่อให้ข้อมูลกับช่องแปดนะฮะบอกว่าผมมองว่าไม่เหมาะสม เพราะไม่ใช่เครือญาติ
อืม
ผมจึงขอเป็นผู้จัดการมรดกสี่ล้านแปดแสนบาท แต่บอกกับยายกับน้านะถ้าผมได้เป็นผู้จัดการมรดกเดี๋ยวผมจัดสรรปันส่วนให้
<laughs>
ทนายเขาบอกว่าเนี่ยในคลิปเมื่อกี้
ครับ
ไม่เหมาะสม
คือถูกต้องแล้วฮะคือคนที่เขา รับข้อความจากน้องแพนเนี่ยคนเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ครับ
อันนี้ถูกต้องแล้วโดยหลักการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพินัยกรรมหรือทายาทจะไปเป็นพยานหรือไปรับรู้คณธรรมไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าเจตนาที่แท้จริงคนตายเขาจะซื่ออะไร
อ๋อ อ่า อ๋ออาจจะไปเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองถ้าเกิดคุณมีส่วนถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนกลางอย่างผู้ใหญ่อบตถูกแล้ว
ถูกครับ ถูกครับ เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
อ๋อ
ถูกต้องแล้วเพราะเขาคือเจตนารมณ์สุดท้ายของผู้ตาย
ครับ
ว่าเขาต้องการแบบนี้
อืม
ผู้ใหญ่ก็เอามา เขียนและอ่านให้ฟังเพื่อทวนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วน้องสติสัมปชัญญะครบ
เออ
พินัยกรรมก็สมบูรณ์ฮะตามนี้
ผมกำลังจะถามเรื่องนี้พอดีเพราะว่ามันมันก็มีข้อมูลเนี่ยนะทนายว่าถ้าฝั่งพ่อเขาจะมาอ้างหรือมาสู้แบบนี้ได้ไหมฮะว่าในคลิปเมื่อกี้
ครับครับ ครับ ครับ
น้องอาจจะไม่มีสติสัมปชัญญะหรือเปล่าโดนสั่งบังคับให้พยักหน้าหรือเปล่าไม่ได้รู้เรื่องหรอกไอ้พินัยกรรมฉบับแรกเนี่ยอ่ะ
ก็ต้องดูเวชระเบียน
ครับ
การรับรู้ของน้อง
อืม
ว่าป่วยน้องเขารับรู้รับทราบอะไรไหมถ้าเขารับรู้รับทราบลักษณะนี้เขาสมบูรณ์อยู่แล้ว
อืม
แพทย์พยาบาลเขาเบิกความเป็นพยานได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ไม่ต้องเถียงเลยเพราะหมอเขาจะบอกว่าการรับรู้ของน้องเป็นอะไรยังไง
อืม อ๋อไม่ต้องมาเถียงกันว่าตกลงน้องมีสติไม่มี
ใช่ครับ คุณหมอรักษาเขามีเวชระเบียนอยู่แล้วครับ
ถามหมอเลยเอาเวชระเบียนมาดู
ใช่ครับ ปากเดียวเลย
อืม
ฟังได้ตามนั้นเลยฮะ
เพราะฉะนั้นในพินัยกรรมฉบับแรกเนี่ยที่มีลงมือลงลายมือชื่อของน้อง
ครับ
เป็นผู้ให้คำบันทึกนะฮะ
ครับ
พยานสองคน
ครับ
นะฮะมีชื่อของผู้ใหญ่บ้านกับอบต
ครับ
จริงๆมีลายเซ็นน้าด้วยถูกไหมฮะมีลายเซ็นน้าด้วย
อันนี้เขารับรองสำเนาไปยื่นที่ศาล
รับรองสำเนาถูกต้องอ๋อโอเค
อ่ารับรองซ้อนขึ้นไป
อ่ะแปลว่าอันนี้สมบูรณ์แล้ว
ครับ
ย้ำอีกที
อันนี้สมบูรณ์เป็นพินัยกรรมแล้วครับ
อืม
สมบูรณ์เป็นพินัยกรรมแล้วถ้าอะไรทรัพย์อะไรไม่ได้เขียนไว้ในพินัยกรรมเนี่ยถึงจะตกไปเป็นของพ่อกับน้อง
เอ๊ะผมสงสัยนิดนึงฮะทนายว่าคือพอนะตอนนี้ผมถามย้ำอีกทีว่ามันกลายเป็นว่ามันมีมันมีสองฉบับ
พวกรถครับ อันนั้นเป็นพินัยกรรมครับ
อันนี้เป็นพินัยกรรมอันแรก
อันนี้ไม่ใช่พินัยกรรมไม่มีลายมือชื่อผู้ตายไม่มีลายมือชื่อเจ้ามรดก
อ่า
อันนี้ไม่มีไม่มีลายมือชื่อผู้ตาย
ฉบับที่สองที่มีชื่อพ่อ ไม่มีชื่อน้องแพน
ไม่ใช่พินัยกรรม
ไม่ใช่พินัยกรรม
ครับไม่ใช่พินัยกรรม
อืม
จะจะว่าทายาทมาตกลงแบ่งกันก็ไม่เชิงเพราะเด็กก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะคนหนึ่ง หนึ่งในห้าเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยหรือเปล่าใกล้เขาเขียนเขาก็เขียนไป
อืม อ่ะแล้วทีนี้เวลาไปขึ้นศาล
ครับ
ทางนี้บอกว่าไปขึ้นมาแล้วสองรอบ
ครับ
ศาลท่านให้ไกล่เกลี่ยเนี่ยแปลว่า พอมันมีสองชุดอย่างเงี้ย ศาลท่านจะต้องยึด
ไม่ไม่ไม่ฮะคือต้องแบ่งเป็นสองอย่างที่คือที่ท่านให้ไกล่เกลี่ยกันเนี่ยเพราะก็เห็นว่าเป็นญาติพี่น้อง
เอ่อ อืม อืม
เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อคนตายเป็นน้องคนตายคุยกันได้
ครับ
ก็ไม่ต้องพิจารณาไปในรายละเอียด
อืม
ก็ใครเป็นผู้จัดการมรดกก็ถอนเงินมาแล้วก็แบ่งกันไปได้เลย
ครับ
มันก็พิจารณาเร็วเข้าสะดวกเข้าแต่ถ้าคุยกันไม่ได้ก็ต้องว่ากันตามกฎหมาย
ครับ อืม
ถ้าพินัยกรรมอันนี้สมบูรณ์ คุณน้ากับคุณยายก็มีสิทธิ์เป็นผู้จัดการมรดกร่วม
ครับ
กับคุณพ่อ ถ้าสมบูรณ์นะครับก็ร่วมกันเป็นผู้จัดการมรดก
อืม อืม
แต่จะถอนเงินได้เมื่อไหร่ไม่รู้ต้นอุทธรณ์ฎีกาก็สู้กันไป
อืม อืม
แต่ถ้าคุยกันได้ปั๊บตั้งไปแล้วถอน
ครับ
ได้เลย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว วันนิวส์ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ครับ